ทรูพาเที่ยว
ความเดิมตอนที่แล้วพวกเราพาทุกท่านไปกันที่ร้านเครปยักษ์ไส้ทะลัก ปั้นกลมบัวลอยไข่หวาน และขนมไข่เมืองนนท์ใน EP นี้จะพาไปร้านไหนบ้าง รับชมกันต่อได้เลยครับ มาต่อกันเลยนะครับที่ร้านที่ 4 นิตยาหมูสะเต๊ะ หน้าร้านอยู่ที่หมู่บ้านซิตี้เซนต์ประชาชื่น แต่ไม่ต้องมานะครับ เพราะร้านนี้สั่งได้เฉพาะทางออนไลน์เท่านั้น หรือสั่งผ่านแอป True Food ได้เลยนะครับ เปิดออเดอร์ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม ร้านนี้มาไกลครับ สูตรมาจากจังหวัดสตูล หมูหมักอย่างดี ด้วยสูตรที่คิดค้นขึ้นเอง ผสมเครื่องเทศจากทางใต้ของแท้ ทำอย่างพิถีพิถัน ขนมปัง หอม กรอบนุ่ม อาจารย์ก็เรียกได้ว่าเด็ดจริงๆครับ เป็นการผสมผสานของวัตถุดิบที่ลงตัวจริงๆเลย ราคาเบาๆ เริ่มต้นที่ 60 บาท ได้ถึง 10 ไม้ นี่น่ากินไหมล่ะครับ มาลองชิมกันเลยดีกว่าครับ นุ่ม กรอบ ต้องลอง ร้านที่ 5 ขนมเบื้องไทยกลิ่นกาสลอง หน้าร้านอยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์นันทยาเพส ซอยงามวงวาน 25 สามารถสั่งผ่าน True Food ได้เลย เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 โมงเย็น เปิดมานานถึง 6 ปีแล้ว เพียงชุดละ 25 บาท ได้ถึง 16 ชิ้นแบบจุใจ เป็นที่ชื่นชอบของคนแถวนี้ครับ ครีมนะครับทำจากน้ำตาลมะพร้าวแท้กับไข่ดาว ทำจากธรรมชาติ ไม่มีสารกันบูด ไม่ใส่วัตถุกันเสีย แป้งบางกรอบ มีให้เลือกเป็นแป้งธรรมดา หรือจากชาโคก็ได้ครับ มีหลายไส้ให้เลือก ไส้หวานฝอยทอง ไส้หวานฝอยทองใบเตย ไส้เค็มมะพร้าวผัดกุ้ง ไส้ลูกเกด นี่มาชิมกันเลย อร่อยขึ้นตาเลย อร่อย มาต่อกันที่ร้านสุดท้าย ร้านที่ 6 อยากโดนยำ หน้าร้านอยู่ริมถนนพระราม 5 ฝั่งเมืองนนท์นะครับ สามารถสั่งผ่าน True Food ได้เลยครับ เปิดทำการตั้งแต่เวลา 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม เปิดมาแล้วมากกว่า 2 ปีนะครับ สาขาแรกและสาขาเดียวไม่มีที่ไหนเลยครับ ไม่ได้มีดีแค่ยำนะครับ แต่ยังมีทั้งอาหารตามสั่ง ส้มตำ เด็ดจนต้องบอกต่อจริงๆเลยครับ วัตถุดิบสดใหม่ อร่อย แซ่บซี้ดถึงใจ พิถีพิถันในทุกๆด้านจริงๆครับ นึกถึงยำต้องร้านอยากโดนยำเท่านั้นนะครับ มาให้ยำซะดีๆ นี่มาลองชิมกันเลยครับ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด
โดน แล้วพบกันใหม่ EP สุดท้ายนะครับ